ซ้อมนานไหมสองวันที่แล้วเลือกเพลง เมื่อวานฟังเพลงแล้วก็ซ้อมแล้วก็วันนี้โชว์เลย
เออเพราะว่าปกติเราก็ชอบเพลงนี้
เคยฟังแล้วก็เคยร้องมารอบนึง แต่ว่ายังไม่ได้เคยร้องแบบเยอะขนาดนี้ใช่ค่ะ
เต้นมันยากไหมคะ
เต้นตอนที่กับพี่ลำไยเหรอคะไม่ยากเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมไม่ได้ซ้อมแต่ว่าไม่ยากแต่ว่าเราซ้อมเนี่ยไอ้ร้องเพลงเนี่ยมันดูยากยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ บอสบอกว่าเต้นเน้นเต้นดีกว่า ก็เลยโอเคเต้นเต้นก็ได้ enjoy สนุกสนุกค่ะ
แฟนๆกรี๊ดแตกมากแฟนๆกรี๊ดสุดเสียงเชียร์เยอะ
จริงๆ หนูอะขอว่าเออหนูไม่ร้องลูกทุ่งได้ไหมแต่ว่าบอสบอกว่าเอาหน่อยแบบสักนิดนึงโชว์ความความเป็นไทยความลูกครึ่งลูกทุ่งอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเพลงนี้ง่ายที่สุดสำหรับหนู แล้วก็ทุกคนน่าจะคุ้นหูกันมาบ้างแล้ว ก็เลยเอาเป็นเพลงนี้ค่ะ
แล้ววันนี้พอเราร้องเสร็จแล้วเราถามบอสไหมครับว่าให้กี่คะแนนให้บอสยกกี่คะแนน
เออ
ยังไม่ได้ถามเลยอะ <laughs> ยังไม่ได้ถามเลยแต่คิดว่าแกน่าจะชอบ enjoy ว่าแอบเหลือบตาไปมองก็เห็นตบมือเห็นหัวเราะแบบ
ถามได้เลย
ภูมิใจแหละลูก
ถามได้เลยเขาถ่ายคลิปอยู่เขาถ่ายคลิปอยู่ถามได้เลย
บอสหนูเก่งไหมอ่ะ
ใกล้มาช้ายังคะ
อีกนิดนึง <laughs> เมื่อกี้เออเลขาบอสมาบอกว่าเดี๋ยวพี่จะพาไปเรียนร้องเพลงนะ
อ่าไหนบอกว่าเรียนแล้ว
เราก็เรียนมา
เรียนมาแล้วแล้วก็บอกว่าเออหนูหนูเพิ่งลงคอร์สไป
ต้องเพิ่มเหรอ
สิบ คอร์ส สามหมื่นห้าพัน
อ่า
แล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอคอร์สนี้ก่อนแล้วก็เราค่อยเป็นคอร์สต่อไป ก็ร้องไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะดีนี่แหละค่ะ
ไปแล้วกี่คอร์ส
อุ้ย
นิดหน่อย
ไม่ถึง สิบ ไม่ถึง สิบ คอร์สเพราะว่า
แสนแล้วนะ
เหนื่อยเลยเป็นแสนรวมการแสดงด้วยค่ะก็ช่วงที่มีคอนเสิร์ตจะเป็นช่วงที่ได้ทางกองเนี่ยพาไปเรียนร้องเพลง แต่ว่าช่วงที่ไม่มีคอนเสิร์ตคือเราก็หาทำเอาเองใช่
จริงๆชาล็อตกังวลไหมด้วยความคาดหวังของบอสที่เขาอยากให้เราเป็นนักร้อง
หนูเริ่มไม่กังวลเพราะรู้สึกว่าเอ้ยพอเราเริ่มเรียนเนี่ยพัฒนาการของเรามันดีขึ้น แล้วก็ทางครูสอนร้องเพลงเองก็บอกว่ามันมีปรับแค่ไม่กี่อย่าง ไม่กี่อย่างจริงๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเรียนมาฝึกก็เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเอง
คิดว่ามันจะแบบว่ามีซิงเกิลของตัวเองที่แบบว่าเป็นแต่งมาเพื่อเราแล้วก็เป็นแบบโลโก้
เพื่อเราเลยเหรอ
เออ by ชาลอตไง
ได้เป็นนักร้องจริง
เป็นแนวเราคิดไหมคิดไหมว่า
ตอนนี้ยังไม่เห็นภาพเลย <laughs> ยังไม่เห็นภาพเลยอะแต่ว่าหนูเคยเคยแต่งเพลงเองก็เคย แต่ว่าแค่ยังไม่ได้มีเออเขาเรียกว่ามีทีมเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกี่ยวกับอะไรคะเพลงนั้น
หนูชอบแต่งเพลงเศร้า เพลงเศร้า
ประสบการณ์ตัวเองเลยไหมหรือยังไง
ๆ มีส่วนบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบว่าคือชอบฟังเพลง แต่ว่าไม่ได้ชอบร้องเพลงเป็นดีว่าร้องคาราโอเกะที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยได้
เราเราได้เอาเพลงที่เราแต่งไปแนะนำให้ <laughs> บอสขาเพลงหนูแต่งอะไรอย่างงี้
ยัง
ๆลองไหมลองไหมเผื่อได้นะ
เออ
จริงเหรอ
แล้วเป็นเพลงที่เพลงแต่งโอ้โหสุดยอด
ก็ต้องต้องรอดูเดี๋ยวขอขอให้เสียงเราแบบแข็งแรงมากกว่านี้ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ให้ตัวเองมีความแกว่งเวลาร้องเพลง ให้มัน smooth ให้มันมั่นคงแล้วเราเดี๋ยวค่อยไปคุยกับบอส
เพราะเราเรียนมาเกือบสิบคอร์สเนี่ยเรามีความมั่นใจในเสียงเราของการ ที่อยากเป็น Born to Be เป็นนักร้องยังไงบ้าง
มั่นใจมากขึ้นทุกครั้งที่ขึ้นเวที เพราะรู้สึกว่าเวลาเรามาดู feedback ก็จะเปรียบเทียบกับรอบก่อนๆว่ามันเป็นยังไงบ้าง ถ้ามันดีขึ้นก็ถือว่า success แต่ว่าถ้าไม่ดีก็ต้องมานั่งคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเราซ้อมน้อยไป หรือว่าเรายังไม่ได้แบบยังไม่ได้จริงจังลงลึกหรือเปล่า เพราะว่าการร้องเพลงมันไม่ใช่แค่ร้องให้เพราะ แต่มันต้องหาสไตล์ของตัวเอง
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าสไตล์เราคืออะไรอย่างเงี้ย
เออ จากวันแรกจนถึงวันนี้เราให้คะแนนการร้องเพลงของเรากี่คะแนน
เต็มสิบหนูให้เลยเจ็ด
เจ็ด
ใช่แปดเก้าสิบเดี๋ยวเหลือไว้เติมเติมสไตล์เติมใช่
เดี๋ยวไปซื้อคอร์สเพิ่มด้วย
<laughs> เผื่อเผื่อคอร์สต่อๆไปอะไรอย่างงี้
อืม
ยังหายหายกดดันอย่างที่บอสคาดหวังว่าอยากให้เป็นมาช่า
หายแล้วเพราะว่าหนูบอกทุกคนไปแล้วว่าหนูก็เป็นตัวหนูนี่แหละในแบบที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมองพี่เขาเป็นไอดอลได้แบบว่าเราก็ชอบฟังเพลงร้องเพลงเขาร้องได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาที่แบบเพลงที่เข้ากับเสียงเราสไตล์เรามันจะได้เออเขาเรียกว่าสมส่วนกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆคอมเมนต์ด้านลบยังมีผลต่อเราไหมเวลาเอาคลิปเราที่ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
นิดหน่อย นิดหน่อยค่ะ แค่รู้สึกว่าเฮ้ยทำดีก็ไม่เห็นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นไรยังมีคนที่ชมว่าแบบดีขึ้นนะเก่งขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆในองค์กรก็ชมพี่ๆแบบสื่อๆก็ชมว่าดีขึ้น
อ่า มันเป็นอารมณ์ไหนนอยหรือว่าเฟล
เป็นอารมณ์แค่แบบเฮ้ยอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่เป็นไรฮะอีกแล้วอะไรเงี้ย
งั้นจะฝากบอกคุณก๊อฟไหมว่าหนูจะสู้ต่อไปค่ะ
หนูจะสู้ให้พี่ได้ฟังเสียงไพเราะของหนูต่อไปค่ะ
ต่อไป
ชาลอตงั้นแสดงว่าเราก็จะไม่กังวลกับการที่แบบว่าเดี๋ยวเราจะต้องแบบเดินสายทัวร์กับแกรนด์เฟส
มา ไม่กังวลแล้วเพราะว่าหนูเชื่อว่าถ้าหนูได้ไปเรียนร้องเพลงมากขึ้นแล้วก็ฝึกเองที่บ้านเพราะว่าปกติคือหนูจะไม่ค่อยได้ร้องเองที่บ้านอยู่แล้วแหละจะมีแค่แบบฮึมฮึมฮัมฮัมอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือเหมือนต้องเอ่อจริงจังกับมันมากขึ้นเข้าไปอีกเพราะว่าเขาก็มองเราไปในเส้นเส้นทางที่อ่าทั้งนักร้องทั้งนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ได้มีการพูดคุยว่าจะไปในทางไหนดีก็มีงานไหนมารับโอกาสเราก็ทำไม่เต็มที่แต่ว่าพอรอบนี้พอเขาบอกว่าเราเขากีลีดทางเราไปอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอเคถ้างั้นก็ต้องจริงจังแบบมากขึ้นจริงๆค่ะ
บอสเอ้ยไม่ ชาล็อตมาถามเรื่องหนึ่งเรื่องคดีเป็นไงบ้าง
อ่า
ดีแล้ว
คดียังเหลืออีกรอบหนึ่งค่ะที่ต้องขึ้นขึ้นศาลรอไปอ่ะคือหนูก็ไม่สามารถพูดอะไรแบบเยอะแยะได้เพราะหนูเองก็ไม่ไม่รู้ว่าอันไหนควรพูดอันไหนไม่ควรพูดก็เลยเดี๋ยวรอพี่เจมส์ทนายเจมส์มาอยู่ด้วยดีกว่า
อ่า
แต่มันโล่งขึ้นไหมครับ
ค่ะ โล่งมากค่ะมากๆอ่ะที่ที่สดใสขึ้นอาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ด้วยเพราะเราก็เครียดมาแบบโหสี่ห้าเดือนว่าจะได้ไหมจะยังไงดีกฎหมายยังไงดีพอเรามาได้เห็นว่าโอเคมีบทลงโทษคดีเป็นแบบนี้เราก็รู้สึกว่าอุ่นใจขึ้นค่ะก็ค่อยๆแบบคลี่คลาย
อย่าง อย่างมีการลงโทษสี่จำเลยใช่ไหม
สี่จำเลยใช่ค่ะ
เออเป็นหกเจ็ดปีเลยเรารู้สึกว่ามันสะสมไหมที่เรา ที่เราเจอ
ก็สะสมกับสิ่งที่เขาทำก็แล้วกันค่ะถือว่าเขาก็ได้รับโทษในสิ่งที่เขาทำไปจะความรู้หรือไม่รู้ยังไงก็มีบทลงโทษให้เพราะว่าคุณได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนจริงๆค่ะ
อืมอย่างเงินเราจะได้คืนมา
ภาวนาให้ได้คืนค่ะภาวนาให้ได้คืนก็ต้องอย่างที่บอกว่าเหลืออีกรอบนึงที่ต้องไปสู้ค่ะก็เดี๋ยวรอมาดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไง